สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เรามาดูวิธีการเพาะน้องกันนะคะ แบบนี้เราก็แค่เอาวางไว้ใน เนี่ยค่ะ ใน ในอะไรเขาเรียกว่าในพลาสติกเนาะ แล้วก็ อ่า วางบนทิชชู่นะคะ แล้วก็หยอดน้ำลงไปนะคะ ทิ้งเอาไว้ประมาณสามวันนะคะ ก็ขึ้นรากแล้วนะ อันนี้เราไว้สี่วันนะคะ รากยาวเฟื้อยเลยค่ะทุกคน อ่า เป็นอะไรที่แบบว่าเพาะง่ายมากเลยนะคะ แต่วิธีการปลูกก็มีได้หลายวิธีเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราทำแบบนี้นะคะ อัน มันก็มีรากงอกขึ้นมายาวไวมากเลยนะคะ เมื่อวานว่าจะเอานางลงดินปลูกแล้วนะ แต่ว่ายังไม่พร้อมอะค่ะ ก็เลยมาวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามาใส่ในกระถางเล็กๆเลยเนาะ ง่ายๆนะคะ พอดีเราก็ชำเอาไว้สามเม็ดนะคะ พอดีว่า ขึ้นมาแค่สองต้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะ นี่เหลืออีกอันนึงก็คือ อ่า ยังไม่แตกหน่อ ไม่ทราบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ทิ้งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็มาปลูกแค่สองต้นก่อนนะคะ ก็ง่ายๆนะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็เอา ดินกลบลงไป นะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆ พอดีเราก็ไม่ได้แบบปลูกขายหรือปลูกอะไรเยอะแยะเนาะ เราก็ปลูกเอาไว้แค่ไว้ในบ้านนะคะ เพื่อ เพื่อใช้ในการผ่อนคลายอะไรพวกนี้เนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดินลงไปนะคะ ก็ตักดินมาแล้วนะคะ แล้วก็กลบลงไปแบบนี้เลย อันดับแรกเราก็ ใส่ลงไปแค่นิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาเราแบบรอให้เขาโตกว่านี้ เดี๋ยวเราก็ อ่า เปลี่ยนกระถางเนาะ อ่า เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ เก็บเอาไว้ในที่ร่มนะคะ ทุกคนอย่าเอาไปตากแดดนะคะ ก็รอให้เขาแบบสูงประมาณคืบหนึ่งนะคะ ถึงจะเอาออกแดดได้นะคะ ช่วงนี้เราก็ทนุถนอมเอาไว้ในร่มไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนกระถางให้เขาทีหลังนะคะ นี่ก็คือวิธีการเพาะ ง่ายๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเราก็อาจจะมีวิธีเพาะแบบอื่นเอามาแนะนำนะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน วิธีเพาะแบบง่ายมาก นี่ก้อนใหญ่เอาออกเลยเนาะ ค่ะ เราจะเอาน้ำมาลดนะคะ